ยายแต้วครัวคำโตโตสวัสดีค่ะ คลิปนี้มีวิธีทำข้าวแต๋นน้ำแตงโม พร้อมวิธีทำน้ำราดทำยังไงไม่ให้น้ำราดจมลงไปในข้าว เคล็ดลับก็ง่ายมากๆเลยนะคะ ค่ะก่อนจะไปชมคลิปก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับยายแต้วด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ก่อนอื่นเลยก็มาเตรียมนึ่งข้าวเหนียวกันก่อนนำหม้อน้ำขึ้นตั้งไฟปริมาณของน้ำก็สองข้อนิ้วมือ เติมใบเตยลงไปเพื่อเพิ่มความหอมให้กับเนื้อข้าว จากนั้นก็นำข้าวเหนียวที่ผ่านการแช่แล้วสามชั่วโมงขึ้นไปนึ่ง ใช้เวลานึ่งที่ ยี่สิบห้า นาทีด้วยไฟกลางค่อนไปทางแรง อย่าลืมปิดฝาด้วยนะคะ แนะนำข้าวที่ใช้ให้เป็นข้าวเก่าของปีที่แล้ว เวลานำมาทำขนมนางเล็ดหรือว่าข้าวแต๋นจะได้เม็ดสวยๆค่ะ ระหว่างที่รอเราก็จะมาปั่นน้ำแตงโมกันต่อ ส่วนผสมของน้ำแตงโมก็จะมีน้ำตาลทรายแดง แปดสิบ กรัม เกลือป่นครึ่งช้อนชา หัวกะทิ ห้าสิบ กรัม จากนั้นก็มาปอกแตงโมก็ประมาณสักซีกใหญ่ๆหนึ่งซีก แกะเม็ดออกให้หมดด้วยนะคะ นำไปปั่นให้ละเอียด จากนั้นก็นำมากรอง ปริมาณที่ใช้ก็ สองร้อยมิลลิลิตร ค่ะ เทลงไปในชามผสมตามด้วยกะทิ เกลือป่น น้ำตาลทรายไม่ขัดสีแล้วคนให้น้ำตาลละลาย และข้าวเหนียวที่นึ่งไว้ก็สุกดีแล้วนะคะและปริมาณของข้าวเหนียวก่อนที่จะนึ่งน้ำหนักอยู่ที่ ห้าร้อย กรัม หรือว่าครึ่งกิโล แล้วนำน้ำแตงโมลงไปผสม หรือจะเทราดในครั้งเดียวเลยก็ได้ค่ะ สำหรับปริมาณของน้ำแตงโมในสูตรนี้ก็พอดีกับข้าวครึ่งกิโลแล้วนะคะ คลุกเบาๆให้ข้าวแตกตัว อย่าให้จับกันเป็นก้อนนะคะ เวลานำไปขึ้นรูปจะได้เป็นเม็ดสวยๆน่าทานค่ะ เสร็จเรียบร้อยก็นำฝามาปิดไว้จะพักข้าวไว้อีกครึ่งชั่วโมง ให้น้ำแตงโมซึมไปในข้าวแล้วก็ให้ข้าวอิ่มน้ำนิดนึงนะคะ เวลานำไปขึ้นรูปข้าวจะได้ไม่ร่วนหรือว่าข้าวจะได้ไม่ยุ่ยค่ะ สำหรับอุปกรณ์ก็จะมีฝาพลาสติกวันนี้จะใช้ขนาดหกเซน ความลึกของฝาก็เกือบๆหนึ่งเซน และปริมาณของข้าวที่ใช้ก็หนึ่งหยิบมือ ก็ประมาณสักหนึ่งคำค่ะ แล้วนำมาวางในฝาหรือว่าในพิมพ์เกลี่ยให้เต็มพิมพ์ สำหรับมือใหม่ไม่มีอุปกรณ์ช่วยก็ใช้อุ้งมือเรากดลงไปให้แน่นๆเลยค่ะ โดยเฉพาะขอบขอบกดให้แน่นๆเลยค่ะ เวลาเรานำไปทอดข้าวแต๋นจะได้ไม่แตก และกดตรงขอบขอบจะใช้นิ้วโป้งกดช่วยก็ได้นะคะ เวลาแกะออกจากฝาหรือแกะออกจากพิมพ์ก็ใช้นิ้วชี้ดันตรงกลาง ข้าวแต๋นของเราก็จะหลุดออกมาง่ายๆแบบนี้ แล้วจะนำไปตากในภาชนะจะเป็นกระด้ง หรือว่าคอนโดสำหรับตากปลาก็ได้นะคะ และเวลาที่ใช้ตากถ้าแดดจัดๆก็ตากสองวันเต็มๆ หรือถ้าไม่ค่อยมีแดดก็ตากสามวัน หรือจะใช้พัดลมช่วยก็ได้ค่ะ และทางที่ดีไม่ควรตากนานเกินไปนะคะ เพราะว่าข้าวอาจจะขึ้นรา หรือถ้าหากทำเป็นอุตสาหกรรมก็ควรใช้เตาอบช่วยอีกแรงหนึ่งค่ะ และนี่ยายแต้วก็ตากมาครบสองวันข้าวก็แห้งสนิทดีแล้วนะคะ นำกระทะน้ำมันขึ้นตั้งไฟใช้ไฟกลางค่อนไปทางแรง พอน้ำมันร้อนเต็มที่ก็นำข้าวแต๋นลงไปทอดเลยค่ะ ขณะที่ทอดก็อย่าลืมคนแบบนี้ด้วยนะคะ ข้าวแต๋นของเราจะได้โดนน้ำมันทุกๆส่วน และเม็ดข้าวที่อยู่ด้านในจะได้พองๆ แล้วก็จะได้มีความกรอบ ถ้าหากเม็ดข้าวด้านในไม่โดนน้ำมันเวลาเราเคี้ยวก็จะแข็งทำให้ไม่อร่อยได้ค่ะ คนไปแบบนี้เรื่อยๆจนกว่าสีจะเข้มขึ้น และเวลาในการทอดยายแต้วใช้เวลาจริงเลยนะคะ ในช่วงขณะที่ข้าวแต๋นอยู่ในกระทะไม่มีตัดต่อใดๆค่ะ พอสีเข้มขึ้นก็ตักออกมาจากกระทะเนี่ยค่ะ ก็จะได้ข้าวแต๋นที่ทอดออกมาสีสวยๆน่าทานมากๆเลยนะคะ แนะนำว่าอย่าทอดนานเกินไปจะทำให้ไหม้แล้วก็จะทำให้มีรสขม เสร็จเรียบร้อยก็มาทอดส่วนที่เหลือให้หมดเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เท่านี้เราก็จะได้ข้าวแต๋นน้ำแตงโมรสชาติอร่อยๆสีสวยๆ สำหรับท่านไหนไม่เคยทำมือใหม่ก็สามารถทำได้นะคะ รสชาติกรอบอร่อยแม้ยังไม่ราดน้ำตาล ท่านไหนไม่ชอบความหวานนี้รสชาติก็เหมาะมากๆเลยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการทำน้ำตาลเพื่อราด น้ำตาลที่ใช้ก็จะเป็นน้ำตาลมะพร้าว สำหรับสูตรนี้ยายแต้วจะไม่ราดน้ำตาลทั้งหมดนะคะ จะใช้น้ำตาลมะพร้าวอยู่ที่ สองร้อย กรัม นำขึ้นตั้งไฟเปิดไฟอ่อนๆ สักพักหนึ่งน้ำตาลก็จะละลายแบบนี้ และสำหรับเคล็ดลับที่ทำให้น้ำตาลยังลอยอยู่บนข้าวแต๋นไม่จมลงไปด้านล่าง แค่ให้น้ำตาลละลายให้หมดก็พอ และเทน้ำตาลให้ไหลเป็นสายแบบนี้ก็เป็นอันใช้ได้แล้วนะคะ แล้วนำมาราดบนข้าวแต๋นได้เลยค่ะ ขั้นตอนนี้ไม่ต้องปิดไฟนะคะ ถ้าหากปิดไฟน้ำตาลก็จะจับกันเป็นก้อน เปิดไฟอ่อนๆวอร์มน้ำตาลไว้จนกว่าเราจะทำเสร็จ สำหรับสูตรนี้น้ำตาลยายแต้วจะไม่ใส่เกลือนะคะ ถ้าหากใส่เกลือน้ำตาลก็จะเหลวเกินไป เวลาเรานำมาราดลงหน้าข้าวแต๋นก็จะซึมลงไปด้านล่าง หรือถ้าหากท่านไหนชอบความเค็มก็สามารถเพิ่มเกลือในน้ำแตงโมก็ได้ค่ะ รสชาติออกมาก็จะได้กลมกล่อมกลมกล่อมนะคะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับข้าวแต๋นน้ำแตงโมมือใหม่ก็สามารถทำได้ ถ้าหากท่านไหนกำลังมองหาอาชีพอยู่ก็ทำขายได้เลยนะคะ ค่ะดูคลิปจบแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับยายแต้วด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ